เสือดำ รำครวญ เรื่องราวเร้นลับที่เกี่ยวข้องกับพื้นป่า ยังเป็นเรื่องราวที่น่าพิศวงและชวนค้นหา ธรรมชาติที่สวยงามมันช่างแฝงไปด้วยความน่ากลัวที่สุดจะหยั่งถึง ซึ่งแม้ว่าสิ่งเหล่านี้จะถูกซ่อนเร้นอยู่ในป่าดงดิบลึกและห่างไกล การเดินทางเข้าไปสัมผัสนั้น แม้ว่าจะยากเพียงใดก็ตาม แต่ก็ยังมีมนุษย์ที่อยากลิ้มลองและเข้าไปสัมผัสกับเรื่องราวนั้นๆ ในสมัยก่อนนั้น การล่าสัตว์เพื่อนำมาประกอบอาหารหรือนำเนื้อมาขายสำหรับพวกชาวบ้านหรือนายพรานนั้น ก็ทำตามกันมาเป็นเรื่องปกติ อาจจะเป็นเพราะว่าในสมัยก่อนนั้นยังไม่ค่อยมีความเจริญมาก ทำให้อาหารการกินค่อนข้างหายาก จึงจำเป็นต้องล่าสัตว์เพื่อดำรงเลี้ยงชีพ และในสมัยนั้น สัตว์ป่าต่างๆก็ยังชุกชุมมากด้วยเช่นกัน ความอุดมสมบูรณ์ของป่าจึงทำให้การล่าสัตว์ของชาวบ้านไม่ค่อยกระทบกับระบบนิเวศเท่าไหร่นัก แต่ในตอนหลังๆ ทางการได้ออกกฎหมายห้ามล่าสัตว์ป่า เพราะความเจริญของสังคมที่ลุกล้ำเขตป่า จำนวนประชากรสัตว์ป่าที่ลดลงเป็นจำนวนมาก ทำให้มีการคุ้มครองสัตว์ป่า ชาวบ้านนั้นก็จำเป็นที่จะต้องเลิกล่าสัตว์ป่าไปโดยปริยาย แต่ก็มีนายพรานบางส่วนที่ยังไม่ปฏิบัติตามตัวของบทกฎหมาย ก็ยังแอบลักลอบล่าสัตว์ตามปกติ นายพรานบางส่วนนั้นก็ผันตัวปรับเปลี่ยนอาชีพไปเป็นไกด์ทัวร์ป่าแบบเถื่อนๆ นำทางพวกคนรวยหรือนายทุน ออกไล่ล่าหาสัตว์ป่าและล่ามันเพื่อความสนุกความบันเทิงและความเพลิดเพลิน ตามอัธยาศัยของคนรวยๆ พวกคนรวยๆ บางคนก็ยิงสัตว์ทิ้งเล่นตายเกลื่อนป่า บางคนก็ล่าเอาเนื้อมากิน เอาหนังเอากระดูกมาทำเครื่องประดับ ช่างเป็นอะไรที่โหดร้ายจริงๆ แต่ก็ยังมีอีกหลายคนที่ต้องเจอกับอาถรรพ์และความเร้นลับต่างๆ คนเหล่านั้นต้องหายสาบสูญไปในป่า แม้ปัจจุบันก็ยังไม่มีใครหาตัวพวกเขาเจอ เรื่องนี้เป็นเรื่องสยองที่นายพรานและกลุ่มคนที่มีอันจะกิน ได้เข้าไปล่าสัตว์ในป่า ซึ่งแม้ว่าพวกเขา จะรอดตายกลับออกมาได้ แต่ก็ต้องพบเจอกับเรื่องราวสุดสยองที่เกินจะจินตนาการ พรานคำเป็นนายพรานที่มีชื่อเสียงด้านการเดินป่าเป็นอย่างมาก เชื่อกันว่าแกนั้น มีวิชาอาคมแกล้กล้า มีคาถาเปิดป่า ทำให้สามารถเดินทางในป่าได้อย่างปลอดภัย มีอยู่ครั้งหนึ่งที่มีคนมีอันจะกินคนหนึ่งและชาวหมู่คณะได้มาจ้างให้พรานคำไปเป็นไกด์นำทางเดินป่า ซึ่งตัวแกเองนั้นก็ไม่ได้รับงานชิ้นนี้ เพราะแก ไม่อยากเบียดเบียนสัตว์ป่าอีกแล้ว พรานคำจึงแนะนำให้นายทุน หรือคนรวยไปหานายพรานคนหนึ่ง ที่ชื่อว่าพรานมา ซึ่งพรานมาคนนั้น มักจะลักลอบทำอาชีพผิดกฎหมายอยู่บ่อยๆ นายพรานมาคนนี้ชอบรับงานประเภทนี้อยู่แล้ว โดยคนมีอันจะกินที่มาจ้างนั้น ก็คือคุณปลองชาย หรือคุณชาย เจ้าของธุรกิจใหญ่โตเป็นอย่างมาก คุณชายนั้น มีลูกน้องคนสนิทอีกสองคน ชายหนึ่งและหญิงหนึ่ง ผู้ชายนั้นเป็นลูกน้องของคุณชายผู้มีความชำนาญในการยิงปืน ส่วนผู้หญิงนั้นก็เป็นเชฟที่มีความชำนาญด้านการทำอาหารป่าเป็นอย่างมาก ซึ่งเธอก็เก่งมากราวกับเชฟกระทะเหล็กหรือเชฟตามภัตตาคารอาหารอิตาเลียนเลย เมื่อคุณชายดิวงานกับพรานมาเรียบร้อยแล้ว ทั้งสี่คนก็ออกเดินทางเข้าป่าไปในวันนั้นเลย การเดินทางเข้าไปในจุดตั้งแคมป์และล่าสัตว์ป่า ต้องเดินทางไปร่วมสองวันเลยทีเดียว หลังจากที่ตั้งแคมป์เสร็จเรียบร้อยแล้วนั้น นายพรานก็ได้พาชายและลูกน้อง ไปที่จุดซุ่มยิงสัตว์ ซึ่งอยู่ห่างจากจุดตั้งแคมป์หลายกิโล เป็นห้างที่อยู่บนต้นไม้ โดยให้แม่บ้านหญิงนั้น รอเตรียมประกอบอาหารอยู่ที่แคมป์ ทั้งสามคน นายพรานชายและลูกน้องของเขา ได้ขึ้นไปรอดักซุ่มยิงสัตว์ที่บนห้าง ในช่วงที่ยังไม่ค่อยดึกมากนัก นายพรานและลูกน้องคนสนิทของชายก็ได้โชว์สเต็ปการยิงและความแม่นยำก่อน โดยการยิงไก่ฟ้าหางลาย และหมูป่าหลายตัว ยังมีเก้งป่าอีกตัวหนึ่งด้วย หลังจากนั้นก็ได้ซุ่มรออยู่นานพักใหญ่ จนมีเสียงเท้าของสัตว์ใหญ่ตัวหนึ่งเดินเข้ามาเหยียบเศษใบไม้ใกล้เข้ามาบริเวณห้าง จากการส่องด้วยกล้องส่องกลางคืนก็เห็นได้ชัดเจนเลยว่าสัตว์ตัวที่เข้ามานี้ก็คือเสือดำนั่นเอง ในขณะที่นายพรานกำลังประทับปืนเล็งไปที่เสือดำตัวนั้น คุณชายก็ได้เอามือแตะที่บ่าของนายพรานเบาๆ ก่อนที่จะกระซิบบอกกับนายพรานว่า พรานตัวนี้ผมขอนะ แน่นอนว่านั่นคือการบ่งบอกว่าชายจะเป็นคนลงมือลั่นไกสังหารเสือดำตัวนี้ด้วยน้ำมือของเขาเอง ชายเล็งปืนไรเฟิลของเขาไปที่ด้านหลังของเสือดำก่อนที่จะลั่นไกในทันที เสียงปืนดังสนั่นไปทั่วพื้นป่า กระสุนปืนพุ่งเข้าไปที่ร่างของเสือดำตัวนั้นในทันที เสือดำร้องคำรามด้วยความเจ็บปวดก่อนที่จะล้มลงไปและชักอยู่พักใหญ่ แล้วตัวของมันก็นิ่งสงบไป คุณชายนั้นภูมิใจเป็นอย่างมากที่เขาได้สังหารเสือดำตัวนี้โดยการล่านั้น กฎในการล่าเวลาที่ยิงสัตว์ป่าได้นายพรานจะยังไม่ลงไปเอาในทันที เพราะอาจจะมีสัตว์ร้ายซุ่มคอยโจมตีอยู่เวลาที่ลงไปข้างล่าง ทั้งสามคนนั้นจึงได้รอเวลาให้เช้าก่อนถึงจะลงไปเอาซากสัตว์ที่ยิงไว้ข้างล่างได้ ในระหว่างที่รอเวลาเช้าอยู่นั้น จู่ๆก็มีเสียงคล้ายสัตว์เดินเหยียบเศษหญ้าเข้ามาอีก เสียงของมันดังมาจากทางรอบทิศทางเลย เสียงนี้มันทำลายความเงียบสงัดของป่าในยามค่ำคืนไป ราวกับว่ามีสัตว์ป่าจำนวนมากกำลังเดินเข้ามาในบริเวณนี้ พรานมาถึงกับพูดออกมาเลยทีเดียวว่า เฮ้ย มันชักจะเริ่มแปลกๆแล้วนะ ปกติเนี่ย สัตว์ป่ามันไม่น่าจะมารวมตัวกันอยู่เป็นจำนวนมากขนาดนี้ คุณชายเลยใช้กล้องส่องกลางคืน ส่องไปหารอบทิศทาง แต่ก็ไม่เห็นมีสัตว์สักตัวในบริเวณนั้น พรานมาบอกกับคุณชายและลูกน้องว่า นี่มันต้องไม่ใช่เรื่องที่ปกติซะแล้ว ให้ทุกคนอยู่เงียบๆไว้ก่อน แล้วรอจนเช้า โดยให้ทุกคน ไม่ต้องสนใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น ทั้งสามคนต้องข่มความกลัวไว้ในจิตใจ กับเรื่องนี้ เสียงเหยียบใบไม้นั้น ยังดังไปทั่วตลอดเวลาในบริเวณนั้น ก่อนที่มันจะค่อยๆสงบลง ในตอนที่แสงอาทิตย์ เริ่มสาดส่องเข้ามา ทั้งสามคน รีบลงจากห้างเพื่อไปเก็บซากสัตว์ที่ยิงไว้ก่อนแล้วเมื่อคืน พวกเขาขนมันกลับมาที่แคมป์ที่แม่ครัวนั้นได้เตรียมวัตถุดิบเพื่อประกอบอาหารเอาไว้แล้ว หลังจากที่แม่ครัวได้โชว์สเต็ปการทำซุปเสือดำสูตรอิตาเลียนแล้วนั้น ทั้งสี่คนก็ได้แบ่งปันความอร่อยซึ่งกันและกันของซุปเสือดำนี้ หลังจากอิ่มหนำสำราญแล้ว ตกดึกในคืนนั้นเองก็ได้เกิดเรื่องราวสุดสยองขึ้นมา ช่วงประมาณเที่ยงคืนในคืนนั้น ทุกคน ได้นั่งล้อมวงคุยกัน จู่ๆ ก็มีเสียงเหมือนว่ามีสัตว์จำนวนมากเดินวนเวียนอยู่รอบบริเวณแคมป์ไฟ มันช่างแปลกเอามากๆ เพราะปกติสัตว์ป่านั้นจะกลัว และไม่กล้าเข้ามาใกล้บริเวณที่มีแสงไฟ แต่เมื่อคุณชายและลูกน้อง พยายามจะมองหาตัว ก็ไม่เห็นว่าจะมีสัตว์ป่าอยู่สักตัว พวกเขา สังเกตเห็นแต่ดวงตาที่แดงกล่ำของพวกมัน ซึ่งก็ไม่เห็นว่ามันเป็นตัวอะไรกันแน่ รู้แค่ว่าพวกมัน มีจำนวนมากมายเป็นอย่างมาก ในตอนนี้พรานมารู้แล้วว่า เรื่องที่เกิดขึ้นนี้ มันช่างไม่ปกติเอาซะเลย ฝูงสัตว์ป่าเหล่านั้นส่งเสียงขู่คำรามร้องออกมา เสียงของพวกมัน ดังพร้อมกันก้องกังวาน และพวกมันก็ยังเดินวนเวียนไปมา รอบบริเวณแคมป์ไฟ และแล้ว เรื่องที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น จู่ๆ ก็มีผู้ชายคนหนึ่ง เดินแหวกดงไม้เข้ามาในบริเวณแคมป์ไฟ สร้างความตกใจให้กับทุกคนที่อยู่ที่นั่น แน่นอนว่าในตอนนี้ทุกคน ต่างหยิบปืนขึ้นมาถือกระชับแน่นเพื่อเตรียมพร้อม กับสถานการณ์ที่ไม่คาดฝัน ชายคนนี้มีท่าทางที่ประหลาด เขา เดินดุ่มๆเข้ามาด้วยท่าทางที่ดุดันและไม่เป็นมิตร ก่อนที่จะตะโกนออกมาว่า
พวกมึง พวกมึงฆ่าเพื่อนของกูทำไม
พรานมารู้ได้ทันทีเลยว่า ชายคนนี้นั้นต้องเป็นสัตว์ป่าที่มีตบะแรงกล้าจำแลงกลายมาเป็นคนแน่นอน พรานมาจึงได้ใช้กระสุนลงอาคม ยิงเข้าใส่ชายคนนี้ในทันที ก่อนที่ชายคนนี้จะล้มลงไปนอนกองที่พื้น จากนั้นร่างกายของเขา ก็ได้แปลเปลี่ยนและกลายร่างเป็นเสือดำ ก่อนที่ร่างนั้น จะกระโจนพุ่งหนีเข้าไปในพุ่มไม้ข้างป่าต่อหน้าต่อตาทุกคน ในขณะที่ทุกๆคนนั้นกำลังตกตะลึง ทันใดนั้นเอง ก็มีคนโผล่ออกมาจากพุ่มไม้เป็นจำนวนมาก พวกเขานั้นคือเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่านั่นเอง พวกเขา ได้แสดงตัวเข้าจับกุมในทันที พร้อมกับหลักฐานที่มีอยู่ที่นั่นต่อหน้าต่อตาเลย ซึ่งแม้ว่าคุณชายจะขอติดสินบนอยู่หลายต่อหลายครั้ง ทางเจ้าหน้าที่ป่าไม้ก็ไม่ได้สนใจและไม่ได้รับข้อเสนอของคุณชาย เจ้าหน้าที่ป่าไม้ จับกุมทุกคน ก่อนที่จะส่งตัวเพื่อดำเนินคดี ในระหว่างที่ถูกดำเนินคดีอยู่นั้น พรานมาได้ขอใช้โทรศัพท์และโทรไปเล่าเรื่องทั้งหมดให้กับพรานคำฟัง และยังเล่าทิ้งท้ายอีกว่า การที่เจ้าหน้าที่ป่าไม้ตามมาจับพวกเขาถูก ก็เพราะว่าเสือดำตัวหนึ่ง นำทางเจ้าหน้าที่ป่าไม้มาที่จุดนั้นนั่นเอง ถ้าชอบอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลข่าวสารจากช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ